สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผม เราอยู่ในเกม Poke Saga กันนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สอง เดือน เก้า กันนะครับผม วันนี้จะมีสภาพอากาศอะไรเรามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศฝนตกธรรมดานะครับ ช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับผม เรามาดูในเขตจับกันเลยครับ เรามาดูในเขตจับระดับต่ำกันเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย